เอาแบบ original กันเลยนะครับหนึ่งคำลุยครับ
Wow.
โอ้โหปัดนี่ไม่ใช่อะไรนะฮะ สวัสดีครับ มันแรงฮะ
สมายไปไหนมาคะ
ไปนี่เลยเจ้าแม่เทพเจ้าดวงชะตาค่ะ
นะครับก็ถึงแล้วนะครับกับที่ที่จะทำให้ท้อง นะครับรู้สึกว่ามันผ่อนคลายเรื่องอารมณ์โกรธไปได้นะครับ กับร้านที่อยู่ตรงบริเวณข้างทางนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในวันนี้เรามาเที่ยวนะครับกับตัวของ Ford Next Gen Ranger นะครับรุ่น Wildtrak วันนี้เป็นครั้งแรกที่เรานำออกมาทดลองขับนะครับในพื้นที่จริงสถานการณ์จริงเพราะนั้นเดี๋ยวเราทานข้าวกันก่อนนะครับเราไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวคงต้องเข้าไปดูนะครับว่าร้านนี้เขาขายอะไรแต่ที่แน่ๆวันนี้เราจะตะลุยกับ Next Gen Ranger พร้อมกับทีมงานของเราวันนี้มีน้องๆมาด้วยนะครับ Love Love จะพาเที่ยวด้วยนะครับแล้วก็พาทานด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะมีในเรื่องกิจกรรมที่น้องๆเขาทำนะครับเพิ่มเติมด้วยงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันครับแล้วหลังจากทานข้าวเสร็จเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับติดตามครับไปกัน Love Love แล้วก็ทีมงานฟอร์ดกาญจนบุรีครับลุยครับ โอเคครับชื่อร้านเจอแล้วกินเตี๋ยวการ นะครับ แสดงว่าต้องมีก๋วยเตี๋ยวแน่อย่างหนึ่งแหละเดี๋ยวอย่างอื่นมีอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่มีเสียงเคาะกระทะปกเป๊กปกเป๊กปกเป๊กนะฮะแสดงเขารู้ว่าเรากำลังจะมาเคาะเพื่อบอกว่า มาได้เลยนะครับท่าทางนะครับฟังเสียงน่าจะรู้เลยว่ากับข้าวที่นี่น่าจะอร่อยแน่นอนนะครับ น้องๆข้างหลังผมเริ่มหิวกันแล้วเพราะฉะนั้นนะครับขออนุญาตนะครับเข้าไปข้างในนะครับเพื่อไปสั่งอะไรทานก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับด้านในครับ สวัสดีครับ ก็ในบริเวณที่เรามาทานข้าวตรงนี้นะครับอย่างที่ผมบอกว่าคือหนึ่งในเมืองหาไม่ได้เลยก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติ ตรงนี้บริเวณที่ถนนเขาบอกว่าเป็นตำบลหนองหญ้านะครับ แล้วชื่อร้านเนี่ยชื่อร้านครัวลุงเมากับนะครับก๋วยเตี๋ยวนะครับมีหลายชื่อนะ ขายก๋วยเตี๋ยวด้วยแล้วเดี๋ยวไปดูอีกชื่อหนึ่งผมเห็นอยู่ในร้านนะครับในบริเวณนี้อย่างที่เราแจ้งมาแล้วว่าหนึ่งมันจะเป็นพวกท้องไร่ครับปลูกมันสำปะหลังนะครับท่านจะมานั่งทานอาหารเห็นเขาบอกมีอาหารป่านะครับแล้วก็ค่อนข้างรสชาติจัดมากนะใครที่จะแวะมานะครับในบริเวณที่มาท่องเที่ยวตรงนี้ก็จะมีหนึ่งในเรื่องของวัดถ้ำผู้ว่านะครับแล้วก็ มีวัดจีนอีกวัดหนึ่งผมเมตตาธรรมนะครับ อันนี้เป็นอยู่ทางฝั่งวัดจีนนะครับ แล้วก็อีกที่นึงเนี่ยจะเป็นวัดถ้ำภูว่านะครับ เดี๋ยวนะครับหลังจากที่เรานะครับทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะแวะเข้าไปดูในบริเวณพื้นที่นั้นอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เรามากับทีมงานด้วย แล้วเดี๋ยวเราจะมีในเรื่องของ challenge ที่ตรงนั้นนะครับ ในการที่ให้น้องๆทีมงานเนี่ยไปขอพรกันที่วัดนะครับ แต่ตอนนี้ขอไปทานอาหารกันก่อนว่าอาหารป่ารสจัดที่เรา รับประทานกันเนี่ยมันจะแค่ไหนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเฉลยกันตอนท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ กับร้านนี้ครับ ผมแนะนำเลยครับที่ตำบลหนองย่านะครับ ตอนนี้เราก็นั่งนะครับอยู่ในร้านกินเตี๋ยวการนะ หลังจากที่เราได้พาไปเที่ยวกันแล้วนะครับอันนี้ Love Love ก็อย่างที่บอกว่าฟอร์ดการเนี่ยเราก็ไปตะเวนหาร้านข้าวที่แบบอยู่ตามข้างนอก กินง่ายๆนะครับ กินสบายๆแต่รสชาติดีนะครับ ถามว่าเราออกมานอกเมืองครับ จะมาหาของกินอะไรที่มันแบบโดยปกติทั่วไปอ่ะมันก็ค่อนข้างที่จะยาก แต่ผมบอกว่านี่เลยครับยีวิตวันที่ผมเจอครับ อันนี้เขามีอาหารป่านะครับ จากร้านนี้กินเตี๋ยวการแล้วก็การบริการจากด้านหน้านะครับ เจ้าของร้านที่เข้ามาเนี่ยเขาก็ต้อนรับเราตั้งแต่ข้างหน้าเลย พอเห็นขับรถฟอร์ดมา ผมบอกเลยนะครับว่ามีที่จอดรถให้ด้วย ไม่รู้ว่าลูกค้าใช้ฟอร์ดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่เนี้ยบรรยากาศตรงนี้ครับ สิ่งแรกเลยครับ ที่จะได้รับรู้ก็คือหนึ่งเสียงลมพัดนะครับ ผมบอกได้เลยว่าไม่ร้อน แล้วก็บรรยากาศรอบข้างนี่มีแต่เขาหมดเลย แล้วก็ในเรื่องของการที่ มีธรรมชาติ นอกจากอาหารที่เป็นอาหารป่ารสจัดเนี่ย เดี๋ยวผมจะชิมดูนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างนะครับ การว่าขึ้นชื่อในกาญจนบุรีเนี่ยคำว่าเป็นอาหารป่าเนี่ยรสต้องเด็ด ถ้ารสไม่เด็ดเนี่ยผมบอกเลยว่าพลาดแน่นะครับ อันนี้ผมก็เลยลองก่อน1จานนะครับเอาแบบพื้นๆก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเฉลยกันว่าผมกินอะไร ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูแล้วกันว่าไอ้ที่กินนี่คือ ผัดอะไรนะฮะเบื้องต้นเดี๋ยวผมลองก่อนนะครับ ก็เอาสไตล์ชิวๆบ้านๆนะครับ นะครับ แต่ดูแล้วเนี่ย ผมบอกว่าสีอ่ะ มันน่ารับประทานมากนะครับ โดยปกติผมเป็นคนทานรสจัดอยู่แล้วนะครับ คือน้ำลาย <laughs> หิว เดี๋ยวลองกันครับ เอาแบบ original กันเลยนะครับหนึ่งคำลุยครับ
Wow.
โอเคครับ รสจัด แล้วก็ มันมีกลิ่นของเขาเรียกพริกแกงผมว่าน่าจะทำเองนะตัวพริกแกงอ่ะ อันเนี้ย เขาใส่กระชายไปด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้รสชาติมันค่อนข้างที่จะ ได้ความเป็นพื้นบ้านเข้ามาอีกนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตครับทานก่อนเดี๋ยวค่อยคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าที่ผมทานเนี่ย มันคือผัดอะไร เฉลยนะครับ ตอนท้ายๆนะครับ ของคลิป แล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน ใครที่ตอบถูก เดี๋ยวเรามีรางวัลให้นะครับจากฟอร์ดกาญจนบุรีครับ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตทานก่อนหิวมากตอนนี้นะครับ และแล้วครับเราก็มาถึงครับวัดเมตตาธรรมนะครับวันนี้Love Love พาเที่ยวนะฮะในตอนนี้เรามาอยู่ที่นี่แล้วครับวัดเมตตาธรรมพร้อมกับตัวนี้เลยครับ Ranger นะครับ Next Gen ครับ Wildtrak ครับ Bi-Turbo สุดๆครับไม่เคยขับรถปิกอัพคันไหนที่ดีเท่านี้มาก่อนต้องมาสัมผัสครับที่ฟอร์ดกาญจนบุรีครับ พร้อมกับรุ่นใหม่ล่าสุดนะตอนนี้นะครับสนใจเดี๋ยวไปติดต่อครับเรามีทีมงานวันนี้ของเรามาด้วยนะครับวันนี้Love Love นะครับจะพาน้องๆนะครับของทีมงานเรานะครับปกติเราจะไปคนเดียวไปกับตากล้อง วันนี้เราจะพาทีมงานมานะครับเพื่อจะมาทำ challenge พิเศษครับ เกี่ยวกับเรื่องของอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันครับวันนี้เรามี3สาวครับมากับเราด้วยนะครับกับฟอร์ดกาญจนบุรีตรงนี้ครับที่วัดเมตตาธรรมเราจะไปทำอะไรครับตามมาครับผมลุยครับ โอเค วันนี้อย่างที่ผมบอกไม่ได้มาคนเดียวครับเรามีกับน้องๆสาวสวยสุดๆครับ3คนพบกับทีมงานสาวสวยของฟอร์ดกาญจนบุรี เดี๋ยวเราจะไปแนะนำกันครับว่าน้องๆแต่ละคนเป็นใครกันบ้างนะครับ
เกมนะคะ เป็นที่ปรึกษาการขายฟอร์ดกาญจนบุรีค่ะ วันนี้น้องเกมมากับ Next Gen Wildtrak ตัวนี้เลยค่ะ วันนี้น้องเกมจะมา พามาทำบุญที่นี่เลย วัดเมตตาธรรมนะคะ
สวัสดีค่ะจ๋านะคะ วันนี้มากับ Next Gen Wildtrak
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องไม้นะคะ วันนี้น้องไม้พาตัวนี้เลยเจ้า Next Gen Ranger มาเที่ยวกัน มาทำบุญกันนี่เลยวัดเมตตาธรรม ไปค่ะ เราไปเที่ยวกัน
โอ้โหปัดนี่ไม่ใช่อะไรนะฮะ สวัสดีครับ มันแรงฮะนะครับเรามานี่อยู่กับธรรมชาติวัดเมตตาธรรม เดี๋ยวนะครับเมื่อกี้น้องๆแนะนำตัวไปเรียบร้อยแล้วเราไปพบกับน้องๆครับทั้ง3คนวันนี้เลิฟๆมี challenge นะครับในการที่ให้ทีมงานของสาวๆฟอร์ดกาญจนบุรีครับ มาทำในวันนี้สายบันเทิงสายฮาลบก่อนครับตอนนี้สายมูครับสายในการยึดถือนะครับเกี่ยวกับเรื่องของโชคชะตานะครับ มากับเราครับวันนี้ใครที่ต้องการครับเลขเด็ดนะครับใครที่ต้องการนะครับเขาเรียกว่าการเสริมบารมีแห่งดวงชะตาตามเรามาครับวันนี้คุณจะประสบความสำเร็จกับฟอร์ดกาญจนบุรีแน่นอนครับเพราะวันนี้Love Love พาเที่ยวพามายันที่แล้วครับกับวัดเมตตาธรรมครับ เราไปดูกันครับว่าวัดเนี้ยสวยงามแค่ไหนผมบอกได้เลยว่าใครติดตามคลิปนี้จนจบนะครับหลายๆท่านจะเดินทางตามเรามาแน่นอนครับวันนี้เรามากัน Next Gen นะครับ Wildtrak Ranger ตัวใหม่นะครับกับฟอร์ดกาญจนบุรีเพราะนั้นไปพบกับน้องๆทั้ง3คนเลยครับ
สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ
ครับผมนะครับเราก็มาพบกับสามสาวนะครับที่สวยที่สุดนะครับในจังหวัดกาญจนบุรีเวลานี้ของฟอร์ดกาญจนบุรีนะครับสวยมากครับสวยจนบันเทิงเลยฮะนะฮะแต่วันนี้มาวัดห้าบันเทิงผมบอกก่อนเลยมากัน Love Love ที่ห้าบันเทิงนะครับเดี๋ยววันนี้ challenge นะครับที่ผมบอกนะครับเดี๋ยวเราจะพานะครับน้องๆไปสถานที่นะครับในเรื่องของ การไปขอดวงนะครับ เดี๋ยวเราให้น้องๆแต่ละคนนะครับนำพาเราไปนะครับว่าเราจะไปส่วนไหนของวัดเมตตาธรรมนะครับ
ได้เลยค่ะ
ที่น้องๆคิดว่าโอเคที่สุดมาตรงนี้แหละ นะครับคุณจะได้โชคลาภวาสนากับ Ford Next Gen Ranger มาตรงนี้แหละคุณจะมีโอกาสได้ Next Gen Ranger ไปขับฟรีๆนี่นะฮะมาตรงนี้แหละครอบครัวคุณจะมีความสุข วันนี้เราจะไปกันครับกับน้องๆทั้ง3คนนะฮะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเตรียมพบกับน้องๆนะครับว่าเขาจะพาเราไปที่ไหนครับนั้น เดี๋ยวสอบถามพี่น้องแต่ละคนเลยครับว่าเขาจะพาเราไปตรงไหนกันนะครับ
โอเคค่ะ ตอนนี้น้องเกมก็เลือกที่ได้แล้วนะคะ น้องเกมเลือกเป็นโบสถ์ของวัดเมตตาธรรมค่ะ อาจจะมีเทพเจ้าให้เราได้ขอพรกันนะคะ เราไปดูกันเลย มากัน
วู้จ๋าเลือกได้แล้วนะคะ ว่าจะไปที่ไหนกัน เจ้าแม่กวนอิมเลยค่ะ และที่นี่นะคะ ไม่เหมือนใครเป็นเจ้าแม่กวนอิมพันมือเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
อ๋อ น้องไม้นึกออกแล้วว่านี้จะไปไหน น้องไม้จะพาไปที่ตำหนักเทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตาค่ะ ไปเลย
เราก็มาถึงที่โบสถ์ของวัดเมตตาธรรมแล้วนะคะ เรามาเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ
Love Love ก็มานะครับอยู่กับน้องเกมนะครับ แอบตามมาครับเห็นถามว่า ตกลงว่าน้องเกมไปที่ไหน นะครับตกลงว่าที่นี่คือ
เป็นโบสถ์ของวัดเมตตาธรรมค่ะเป็นที่ที่น้องเกมเลือกแล้วน้องเกมก็เชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆน้องเกมก็เลยเลือกที่จะมาขอที่นี่นะคะ
อ๋อ ครับเพราะฉะนั้นท่านใดนะครับที่ชมวิดีโอนี้นะครับนอกจากกดไลค์กดแชร์แล้วนะครับ ให้อธิษฐานตามและขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามน้องเกมไปด้วยนะครับไม่รู้น้องเกมขออะไรไม่รู้เนาะน้องเกมขออะไรไปเขาบอกได้ไหมครับ
พี่อย่าไปบอกใครนะน้องเกมขอให้ขายรถที่เป็นรถ Next Gen ประมาณสัก200
200ครับโอเคครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวผมไปตามดูน้องอีก2คนนะฮะ ว่าไปที่ไหนกันนะครับเดี๋ยวเริ่มแอบไปตามดูครับว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนกันก็ขอบคุณน้องเกมนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันหลังไมค์
ขอบคุณค่ะ
นะครับได้ครับ
ถึงแล้วเทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตาไปเลยค่ะ ข้าพเจ้าชื่อ รวิกรสมบูรณ์พูนผล ด้วยอายุวรรณะสุขะ อันนี้นะคะต่อไปน้องไมค์ก็จะพาไปดูเทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตาของน้องไมค์กันนะคะไปค่ะน้องไมค์เกิดปีกุลเนาะ
นะฮะเราก็ตามหลังน้องไมค์มาติดๆครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าน้องไมค์จะไปไหน
อืม
เนี่ย ไม่ทราบว่าตรงนี้น้องไมค์นะครับที่ตั้งใจไว้ที่จะมาเสริมดวงชะตาเสริมบารมีเนี่ยตอนนี้น้องไมค์พาพวกเรามาที่ไหนครับ
ที่เลยศาลาศาลคุ้มครอง เทพเจ้าคุ้มครอง
นะครับ คือน้องไมค์กำลังจะบอกว่าเป็นศาลาเทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตา
ใช่ใช่
นะครับเลยไม่ชื่อยาวนิดนึงนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้น้องไมค์เดี๋ยวจะเข้าไปขอพรด้านใน
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมครับ เนาะแล้วเดี๋ยวเห็นเขาบอกว่าให้ใครก็ตามครับกดไลค์กดแชร์นะครับโชคดีตามไปด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวไปดูว่าน้องไมค์นะครับไปไหว้เทพเจ้าองค์ไหนองค์ที่เท่าไหร่
อืม
นะครับใครที่รู้คอมเมนต์เข้ามานะครับมีรางวัลจากฟอร์ดกาญจนบุรีด้วยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราไปเฉลยกับน้องไมค์ในคลิปกันนะครับให้น้องไมค์พาไปครับ เชิญน้องไมค์ครับ
ข้าพเจ้าขอกราบวิงวอนแด่องค์ไถ่สวย โหปอเจี๊ยะกุง ขออานุภาพพระเมตตาบารมีเทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตาปกเกล้าปกกระหม่อม อภิบาลรักษาให้ปราศจากภัยอันตรายทั้งปวง และสิ่งอัปมงคลทั้งหลาย ขอจงประสบแต่ความสุขสวัสดิภาพ พัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลด้วยเจริญอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณ ธนสารสมบัติและประสบสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการด้วยเทอญ
ค่ะถึงแล้วนะคะที่ที่จ๋าจะพามาศาลาเจ้าแม่กวนอิมพันมือนะคะเชิญเข้าไปด้านในกันเลยค่ะ
อ้าว
ครับเราก็ตามนะครับน้องจ๋านะครับเข้ามาในอีกหนึ่งสถานที่นะครับ ที่มาเสริมดวงชะตาบารมีนะครับ วันนี้นะครับใครก็ตามที่ติดตามช่องนะครับ FK กาญจนบุรีนะครับ วันนี้รับประกันได้ว่าจะได้ในเรื่องของบุญวาสนาโชคชะตาความร่ำรวยมั่งคั่งนะครับเพราะน้องจ๋าพามาแล้วอย่าถามเลยครับ ตอนนี้ที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้นะครับ เรียกว่าอะไรครับ
ศาลาเจ้าแม่กวนอิมพันมือค่ะ
อ๋อนะครับศาลาเจ้าแม่กวนอิมพันมือนะครับ ที่เคยเห็นหลาย ๆ ท่านเคยมาแต่ไม่ทราบว่าที่ไหนใช่ไหมครับ ที่นี่เลย ตอนนี้อยู่ที่วัดนะครับ เมตตาธรรมนะครับโพธิญาณนะครับ กับน้องจ๋าครับผมเพราะฉะนั้น เดี๋ยวให้น้องจ๋าไปทำการสักการะเจ้าแม่กวนอิมครับ เพื่อเสริมโชคชะตาบารมีนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูครับว่าน้องจ๋าขออะไรครับ โอเคครับ
เอาละค่ะ พวกเราทั้ง3คนนะคะ
จ๋า
เกม
ไม่
ก็พาทุกคนไปในสถานที่ต่างๆ มาครบกันหมดแล้วนะคะ สมายไปไหนมาคะ
ไปนี่เลยเจ้าแม่เทพเจ้าดวงชะตาค่ะ
เอาละค่ะ สมาย เธอไปที่ไหนมา
เราไปที่นี่เทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตามา
ไปขออะไรมามั่งอ่ะ
อ๋อก็จะไปขอยอดปังเยอะๆแล้วก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆมีแต่คนรอบข้างที่ดีแล้วก็ขอยอดต่อเดือนประมาณสัก100 200 300 คัน
โอ้โห เอามาจากไหนเนี่ย
เอารถที่ไหนส่ง เดี๋ยวเจ้าแม่เจ้าพ่อก็หามาให้
อ่ะ อ๋อ ถือว่าเราไปขอแล้วเนาะโอเคแล้วจ๋าเราไปที่ไหนมาเอ่ย
ใช่
เราเหรอเราหน้าไปอันนี้มาเจ้าแม่กวนอิมพันมือเข้าวัดศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะ
จริงไหม
เออขออะไรก็จะสมหวังนะที่เนี้ย
แล้วไปขออะไรมา
เราก็ไปขอเดือนหนึ่งไม่ต้องเยอะหรอก20-30 คันต่อเดือนได้ปล่อยอ่ะเออ
โอ้ย จัดไป
จัดไปตามนั้นแหละแล้วแกไปไหนมาล่ะ
เกมก็ ไปที่โบสถ์มา เป็นบทที่เงียบมาก ขอเยอะไปหมด
อ๋อแล้วก็ขออะไร
ไปขอให้ขายรถ Next Gen เลยนะ อยากได้ Next Gen เลย เน็ตเน็ตเลย สัก200คันนะคะ จริง อยากได้อ่ะ
ทั้งสมัยทั้งสี่เกมนี้ไม่ค่อยนี่แล้วนะ
จะไม่ค่อยโลภเท่าไหร่
ร้อยร้อย 200คันเลยอะ
ตั้งเป้าไง
นี่ไม่มักน้อยไง
อ่า
สงสัยเจ้าแม่กวนอิมก็จะให้ผ่อนนี้ก่อนนะเพราะว่าเดือนหนึ่ง20-30 คัน
อ๋ อคือ
200 100 200นี่รอไปก่อนนะทำไมอ่ะเออขอน้อยก็ได้ก้อนไงไอ100
ขอน้อยได้ก่อน
200นี่รอไปก่อนรอยาวๆไป
อ่า
รอไปยาวๆรอไปยาวๆ
โอเค ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะมากราบขอพรแล้วก็สักการะแบบพวกน้องเกมนะคะ ก็เรียนเชิญได้เลยที่วัดเมตตาธรรมนะคะ หากท่านใดสนใจอยากซื้อรถยนต์ฟอร์ดกับพวกเรานะคะ ติดต่อตามด้านล่างด้านนี้ได้เลยนะ ฝากเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ กดเยอะๆนะ รออยู่
มาจองกันเยอะๆนะคะ รับจองออนไลน์นะคะ
มาค่ะ
ปลอดภัย 100%ค่ะโอนเงินเข้าบัญชีบริษัทนะคะ
ใช่ อยากได้ยอดจองเยอะๆอ่ะ ต้องอ้อนท่าไหนนะ เข้ามาจองกับน้องเกมเยอะๆนะคะ น้องเกมอุตส่าห์ไปขอพรมาตั้ง200คันเลยนะ
น้องมายอยากได้ยอดจองเยอะๆ สามารถเข้ามาสอบถามหรือปรึกษาเพิ่มเติมได้ที่ 0902480378 ได้นะคะ เข้ามาค่ะ
อยากได้ยอดจองในเกณฑ์เยอะๆต้องทำยังไง เข้ามาจองกับจ๋าเยอะๆนะคะ ที่เบอร์ 0810142455 เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะคะ
ครับผมกับพวกเราครับฟอร์ดกาญจนบุรีครับสำหรับทริปนี้วัดเมตตาธรรมนะครับโพธิญาณกับ ฟอร์ด Next Gen Ranger Wildtrak และทีมงานสาวๆ สวยๆ ทั้ง 3 คนครับ หวังว่าทริปนี้หลายๆ ท่านคงจะได้บุญกุศลนะครับ โชคลาภวาสนาและมีโอกาสเป็นลูกค้ากับฟอร์ดกาญจนบุรีครับ สนใจติดต่อนะครับกับน้องๆทั้ง 3 คนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องเกมนะครับ น้องจ๋าและก็น้องไมค์นะครับ เราจะขึ้นเบอร์ติดต่อนะครับ ด้านล่างนะครับ ตรงนี้เพื่อที่ท่านสนใจจะซื้อรถกับน้องทั้ง 3 คน ถ้าท่านโชคดีแล้วแนะนำครับ น้อง 3 คนจะบริการท่านโดยการให้ท่านเป็นลูกค้านะครับ ที่ดีเยี่ยมแน่นอนครับ กับฟอร์ดกาญจนบุรีกับทีมงานของเราครับ แล้วพบกัน EP หน้าครับ กับพวกเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ตามพวกเราไป เราไปกันเลย
ไปค่ะ
Hiding from the rain and snow, trying to forget, but I won't let go.
โอ้
Looking at a crowded street, listening to my own heartbeat. One, two, three, kick. Hiding from the rain and snow, trying to forget, but I won't let go. Looking at a crowded street, listening to my own heartbeat.